สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับผมพี่โต้ง Indy Farm วันนี้ เรา จะมาอัปเดตนะฮะ ข้าวกขสี่สิบสามที่หว่านไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับ แต่ก่อนอื่นช่วย กดติดตามนะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่มาปั่นนาและได้หว่านข้าวไปแล้วนั้นนะฮะ น่าจะเป็นประมาณวันที่สี่ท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 ี่หว่าน ผลที่ออกมาก็คือแบบนี้นะครับ ต้นข้าวนี่จะสูงประมาณสักสิบเซนติเมตรน่าจะได้ นะฮะแต่ หลายคนอาจจะมองว่าหว่านข้าวยังไงทำไมเป็นแบบนั้น เอ่อคือเจตนาจริงๆเนี่ยเดิมเลยผมกะจะหยอดแห้งนะเป็นข้าวนาหยอด แต่ทีนี้ด้วยเวลานะเวลาและสภาพอากาศมันมันไม่เอื้ออำนวย แล้วก็สภาพพื้นที่ที่มันเป็นดินแข็ง นะฮะ ก็เลยต้อง หว่านเป็นแนว แบบนี้ ซึ่งพอหว่านหว่านไปมันไม่เห็นแนวเดิมมันก็เลยบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว นะครับ มันก็จะออกออกเป็นแบบนี้ไปนะฮะ แต่ โดยรวมๆแล้วก็ก็ขึ้นขึ้นเกือบหมดนะฮะเพราะว่า เอ่อ เม็ดพันธุ์ข้าวนี่เป็นพันธุ์ที่เขาคัดมาแล้วนะจาก โรงสีของลุงที่ที่อำเภอบางระจันอำเภอค่ายบางระจันนะฮะ ก็จะมีบางจุดที่ที่ที่น้ำขังที่น้ำขังในในตอนแรกๆเนี่ย ข้าวมันก็จะขึ้นช้า ขึ้นช้ากว่าตรงจุดอื่น นะครับ เดี๋ยวเราตรงนี้เราต้องมาเดี๋ยวให้มันโตอีกหน่อยเราจะมา ตรงไหนที่มันหนาเกินไปเราก็จะถอนออกนะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยที่เห็นเป็นกระจุกกระจุกเนี่ย คือผมหว่านเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้สำหรับซ่อม ก็คือซ่อมข้าวในส่วนที่ข้าวไม่ขึ้นหรือว่าที่ มีนกมากินมี หนูมากินหรือว่าหมาลงไปย่ำเพราะว่าเห็นรอยเท้าหมาเยอะแยะ ฮะ มันเป็นธรรมดาครับหมาชอบ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ชอบลงไปเล่นโคลน แล้วเท่าที่เห็นก็มีพวกนกปักห่างมั่งนก มาบินมาโฉบลงเดินผมก็ไม่รู้มันลงไปกินอะไรอาจจะมีลูกเขียดหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง นะจะเห็นเป็นทิวๆเป็นแถวๆนะเจตนาคืออยากให้เป็นแถวอยู่แล้วนะครับเพราะว่านะถ้าเป็นนาหว่านเนี่ยต้นข้าวมันจะชิดกัน แล้วการแตกกอมันจะ แตกกอไม่ดีนะต้นข้าวจะอ่อนแอ นะตรงนี้ที่เป็นน้ำขังนี่ก็จะมีขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างก็เดี๋ยวเราจะต้องมาดูมาซ่อมกัน คือหลักการในในการทำครั้งนี้คือจะเป็นการทดลองทำข้าวนาหยอดนะฮะ เป็นการใช้ น้ำน้อย นะ เปียกสลับแห้งกันไปเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ต้นข้าวมันแตกกอ นะครับ เนี่ยนะพื้นที่โดยรวม ก็เท่าที่มองดูก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ในการที่ข้าว ขึ้นมางอกขึ้นมาได้ ขนาดนี้ นะครับ ตรงนี้ก็คือที่ผมไปเคลียร์กองฮะ กองเศษเศษหญ้าเอาไปคาเถิบไว้ตรงริม ทีนี้เรามาดูข้าวกันต่อ การที่ข้าวจะแตกกอดีนะฮะก็คือมันต้องมีระยะห่างของมันนะฮะ ตรงไหนที่มันหนาเกินไปเราก็จะจับมันแยกออกมา เพื่อนผม เขาเดินมาดูกันก็บอกโอ้โหเนี่ยเหรอนี่เหรอข้าวแน่นบอกไม่ใช่ เขาบอกว่าเนี่ยข้าวบางบอกใช่มันต้องให้บางแต่มันจะต้องบางมากกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งเพราะว่า ถ้าเราแน่นมากเกินไปการแตกกอของต้นข้าว มันจะไม่ค่อยดีแล้วก็ แสงที่จะส่องลงไปที่พื้นเนี่ยมันจะน้อยมันจะทำให้เกิดโรคเกิดเพี้ยอะไรพวกนี้นะตามมา ซึ่งก็คือแนวทางของของเขาที่เขาเคยทำกันมาก็คือมันต้องเป็นนาหวานแล้วคือมันต้องหนาๆแน่นๆอะไรเงี้ยมันจะดูสวย แต่ของเราเป็น เป็น แนวออกมาทางทาง ทางนี้แหละ ก็คือ เขาบอกว่าทำนาหยอด ที่เขาเขาลองทำกันดูมันก็แตกกอดีแล้วต้นข้าวมันจะใหญ่มันจะแข็งแรง นะครับ ถ้าเป็นข้าวนาหวานถ้ามันแน่นๆมันจะต้นมันจะอ่อนแล้วทีนี้พอโดนลมโดนอะไรมันก็จะล้มไปเลย นะฮะ แต่ตรงนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกทีเพราะนี่เป็นการทดลองทำครั้งแรกของผม นะครับ ก็เดินดูฮะเดินดูดูไปเรื่อยๆก็ ก็มีล้มมั่งเพราะว่าเนี่ยเห็นเห็นรอยเท้าไหมเป็นทางเป็นทางทางมันนั่น นั่นคือนั่นนะของหมานั่นนะคงจะลงไปเล่นอะไรของมันกัน ไม่เป็นไรหรอกครับเรามีเราเตรียมข้าวสำหรับที่จะใช้ซ่อมในส่วนที่เสียหายไว้อยู่แล้ว ก็คือเท่าที่มองดูอ่ะ ก็โอเคนะในสายตาผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมา ปรับให้มันเป็นแถวเป็นแนวมากกว่านี้อีกหน่อย เพราะว่าหนึ่งมันจะง่ายต่อการกำจัดหญ้าถ้าเกิดว่าหญ้ามันขึ้นเนี่ยเราถ้าเป็นแถวเนี่ยเราจะกำจัดหญ้าได้ง่าย นะครับ อืม ก็จะมีตรงที่ที่เราเห็นตอนที่เราหว่านเนี่ยที่จะเป็นแถวหน่อยก็จะตรงที่ น้ำมันออกไปหมดแล้วมันเป็นเห็นดินแล้วนะเราจะเห็นดินเราจะเห็นเม็ดข้าว ในการที่เราหยอดเราโรยลงไปเราหว่านลงไปเนี่ย แต่บางส่วนที่ที่มันทับซ้อนกันนั่นคือเรามองไม่เห็นเรามองไม่เห็นแนวของมัน นะฮะ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะ Update ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ